สวัสดีครับ แนวข้อสอบหลักการสอนที่เน้นการสอนคิดวิเคราะห์และการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนะครับ มีข้อสอบพร้อมคำอธิบายเน้นๆนะครับ ข้อ 1 ข้อใดไม่ใช่กุญแจ 5 ดอกในการจัดการเรียนการสอนแบบ BBL นะครับ Brain Basic Learning นะครับ BBL ก็กุญแจ 5 ดอกประกอบด้วย สนามเด็กเล่น กระบวนการเรียนรู้ห้องเรียนนะครับ ส่วนโรงเรียนนี้ไม่ใช่นะครับ ก็สนามเด็กเล่นก็ เป็น สำหรับ ออกกำลังกายพัฒนาการสมดุลของร่างกายนะครับ ห้องเรียนก็คือ classroom นะครับ ห้องเรียนเอื้อต่อการเรียนนะครับ แล้วก็กระบวนการเรียนรู้ครับกระบวนการเรียนรู้มี 5 ขั้นตอน อุ่นเครื่องเพื่อให้ผู้เรียนเข้าสู่การเรียนนะครับนำเสนอความรู้คำนึงถึงสิ่งสำคัญคือต้องมีการสื่อนำเสนอที่จูงใจ ลงมือ เรียนรู้คือลงมือทำนะครับ 5 ขั้นตอนนำไปใช้ชีวิตจริง อาจมีการสมมติฐานนะครับและให้ผู้เรียนแก้ไขปัญหา 4 หนังสือแบบฝึกหัดใบงานนะครับ Book and Worksheet นะครับก็คือเอกสารการเรียนรู้การสอน 5 สื่อนวัตกรรมการกระตุ้นสมองนะครับ 2 ส่วนใดที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับ การใช้เหตุผลการตัดสินใจการแก้ปัญหาการวางแผนและการควบคุมการเคลื่อนไหวนะครับอันนี้ของ BBL นะครับ ก็คือ แบ่งออกเป็น4ส่วนนะครับก็คือสมองส่วนหน้า ทำหน้าที่เกี่ยวกับการตัดสินใจนะครับตัวนี้นะครับเป็นคำตอบ เหตุผลวางแผนและควบคุมการเคลื่อนไหวสมองส่วนหลังกระหม่อม ทำงานเกี่ยวกับการรับรู้ความรู้สึกสัมผัสนะครับ สมองส่วนหลังทำงานเกี่ยวกับ การรับภาพ สมองส่วนขมับทำงานเกี่ยวกับการรับรู้เสียงความจำนะครับ การจัดการเรียนรู้ การสอนแบบ BBL เป็นการพัฒนาสิ่งใดนะครับก็คือตามชื่อก็คือสมองครับ brain นะครับ brain สมอง BBL การจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับการพัฒนาของสมองแต่ละช่วงวัย นะครับเป็นการรวมระหว่างสองสาขา ก็คือ ความรู้ทางด้านประสาทวิทยา นะครับคือจิตใจของมนุษย์ แล้วก็ทฤษฎีการเรียนรู้ นะครับ เอาทฤษฎีมัน รวมกันกับการพัฒนาความคิดของมนุษย์นะครับ 4 ข้อใดวิชาใดที่ไม่ได้อยู่ใน STEM นะครับ STEM จะมี 4 สาขาได้แก่วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรมศาสตร์ และก็คณิตศาสตร์นะครับ ภาษาอังกฤษนี่ไม่อยู่ใน STEM นะครับ แต่ชื่อมันเป็นภาษาอังกฤษเฉยๆนะครับ จุดประสงค์ของการจัดการเรียนรู้ตามแนวทาง STEM คืออะไร STEM นี้ออกข้อสอบแน่นอนครับ แต่ไม่รู้จะออกกี่ข้อ นะครับ จุดประสงค์ของ STEM นะครับ ก็คือการจัดการเรียนรู้ตามแนวทาง STEM ศึกษา คือการส่งเสริมให้ผู้เรียนรักและเห็นคุณค่าของการเรียนวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรม และก็คณิตศาสตร์นะครับ ก็คือเอา4วิชานี้ นะครับ เอามายุกใช้ให้ เห็นคุณค่าของ4วิชานี้คือ STEM นะครับ กระบวนการจัดการเรียนรู้ต้องส่งเสริมให้ผู้เรียนพัฒนาตามสิ่งใด ตามศักยภาพนะครับ ก็คือ เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนะครับ ประเทศไทยก็กำลังจะพัฒนานะครับ 7 สิ่งใดที่ครูผู้สอนต้องทำเป็นอันดับแรกในการจัดการเรียนรู้ นะครับ ออกแบบมีทีหลังนะครับ เตรียมสื่อก็ทีหลัง เพราะว่าต้องมี คำอธิบายวิชามาก่อนแล้วนะครับกำหนดวัตถุประสงค์ให้กับผู้เรียนนี่ก็ ทีหลังนะครับ ศึกษาวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคลนะครับ จึงจะออกเป็นหน่วยได้นะครับ ก็คืออันดับแรกคือ ต้องศึกษาวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคลก่อน นะครับ นี้การจัดการเรียนรู้นะครับ ของ มีกล่าวเยอะมากนะครับ ว่า มีอะไรบ้างนะครับ ถ้าเป็นของคนไทยก็การจัดการเรียนรู้เป็นกระบวนการที่มีระเบียบ ครอบคลุมการคำนวณต่างๆ การวางแผนการจัดการเรียนรู้จนถึงการประเมินนะครับ ถ้าเป็นฮู ดันแคนนะครับ ก็จะ เป็นการจัดการแบ่งออกเป็น4ด้าน ก็คือการจัดการหลักสูตร การจัดการเรียนสอน การวัดผลและประเมินผลสู่การเรียนการสอนนะครับ องค์ประกอบของการจัดการเรียนรู้นะครับ ก็จะมี2ตัวก็คือผู้สอนกับผู้เรียนนะครับ แต่นี้ คำตอบตัวนี้ก็จะว่าธรรมชาติของผู้เรียนเป็นสิ่งที่ครูสอนต้องคำนึงถึงเป็นอันดับแรกนะครับ ก็เลยต้องตอบงองู นี้การจัดการเรียนรู้ต้องให้ความสำคัญต่อสิ่งใด ความรู้และคุณธรรมนะครับ การจัดการเรียนรู้ต้องคำนึงถึงความรู้และคุณธรรม ตัวนี้เป็นทฤษฎีของบูมนะครับ เบนจามินบูม ซึ่งกระทรวงสาธารณนี้ได้ยึดเอาของบูมเป็นที่ตั้งนะครับ ก็คือ บูมนี้จะแบ่งออกเป็น3หมวดนะครับ หมวดพฤติกรรมด้าน พุทธพิสัยนะครับแบ่งออกเป็น6ระดับอันนี้เป็นต้นฉบับนะครับก็คือ คิดเริ่มแรกที่ยังไม่มีการพัฒนาก็จะมี6ระดับก็คือสามารถจดจำความรู้ได้ เรียนรู้มานะครับมีการแปลความขยายความ สามารถ ในการสิ่งที่เรียนรู้มาให้เกิดประโยชน์ตัวนี้อันเก่าทีนี้พอปรับปรุงมาปุ๊บที่เราคุ้นเคยกันนะครับบูม ได้พัฒนาออกมาได้6ขั้นตอนคือ ขั้นความรู้ความจำขั้นความเข้าใจ ขั้นการนำไปใช้ขั้นการวิเคราะห์ขั้นการสังเคราะห์ และขั้นการประเมินค่านะครับ ซึ่งความหมายของ มันคือ ตัวนี้จะเป็นขั้นที่กระทรวงสาธารณสุขใช้นะครับ ก็คือมี ขั้นจำเข้าใจประยุกต์วิเคราะห์ประเมินค่าริเริ่มสร้างสรรค์นะครับ 2ด้านจิตพิสัยนะครับ ด้านจิตพิสัยคือ เป็นพฤติกรรมที่เกิดจากความรู้สึกนึกคิดในจิตใจนะครับความเชื่อความซาบซึ้งประกอบด้วย5พฤติกรรม5ระดับดังนี้นะครับ ความตั้งใจสนใจในสิ่งเร้าหรือรับรู้ reaction มาแล้ว นะครับ การมีส่วนร่วมในการกับกิจกรรมที่เกิดขึ้นหรือตอบสนองสิ่งเร้า report นะครับความรู้สึกซาบซึ้งยินดีมีเจตคติที่ดีมีค่านิยม นะครับ value ว่าเห็นความแตกต่างในคุณค่าแก้ข้อบกพร่องข้อขัดแย้งสร้างปรัชญาเป้าหมายแก่ตนเองหรือการจัดระบบนะครับ ทำให้เกิดเป็นคุณลักษณะหนึ่งของชีวิตตนเองหรือบุคลิกภาพ นะครับนี่คือด้านจิตพิสัย 3ด้าน ทักษะพิสัยนะครับทักษะพิสัยนี้เป็นความสามารถด้าน ปฏิบัติประกอบไปด้วย5กิจกรรม5ระดับนะครับก็คือ ความสามารถในการสังเกตการรับรู้ขั้นตอนการปฏิบัติหรือขั้นรับรู้ ความสามารถในการทำขั้นตอนหรือรูปแบบที่ได้รับการแนะนำ 3. สามารถในการทำงานด้วยตนเองโดยไม่ต้องมีผู้ชี้แนะ นะครับและพัฒนาการทำงานด้วยตนเองให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น 4. ความสามารถในการเลือกรูปแบบที่ตนเองพัฒนาจนมีประสิทธิภาพและฝึกฝนจนเกิดความคล่องแคล่วเป็นอัตโนมัติชัดเจนต่อเนื่องจนชำนาญการ 5. ความสามารถที่เกิด จากการฝึกฝนจน เกิดเป็นความเชี่ยวชาญในงานนั้นเป็นการเฉพาะและเป็นธรรมชาติขั้นเชี่ยวชาญ นะครับ 9.
กระทรวงศึกษาได้ใช้ทฤษฎีของใครในการออกแบบการจัดการเรียนรู้แก่ผู้เรียนนะ ก็คือบูมนะครับที่ผมมี3ด้านก็คือบูมนะครับ ที่ชัดเจนเลยครับก็คือตัวนี้นะครับ ขั้นจำเข้าใจนำไปใช้วิเคราะห์สังเคราะห์ประเมินค่านะครับตัวนี้ ท่องให้หมดนะครับอะไรไม่ใช่ของบูมนี่ ก็ต้องรู้นะครับ ทักษะการเรียนรู้ศตวรรษที่21ที่ต้องเรียนไปตลอดชีวิต 3R ตรงกับข้อใด นะครับ 3R ก็คือคิดเลขเป็น นะครับ 8C หมายถึงทักษะด้านอารมณ์นะครับ ทีนี้เรามาดูว่า 3R 8C นี่คืออะไร นะครับศตวรรษที่21 3R 8C นะครับ เรามาดูทักษะแห่งศตวรรษที่21นะครับ ว่า <coughs> มีอะไรบ้าง นะครับมีทักษะด้านการเรียนรู้นวัตกรรมนะครับ ก็ จะเป็นตัวกำหนดความพร้อมของนักเรียนเข้าสู่โลกการทำงานที่มีความซับซ้อนมากขึ้นในปัจจุบันได้แก่ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์และนวัตกรรมการคิดอย่างมี วิจารณญาณและการแก้ปัญหาการสื่อสารและการร่วมมือนะครับทักษะด้านสารสนเทศนะครับ ก็มีความรู้ด้านสารสนเทศเกี่ยวกับสื่อและก็เทคโนโลยี ทักษะด้านชีวิตและอาชีพนะครับ ก็มีการยืดหยุ่นการปรับตัวการเริ่มสร้างสรรค์และเป็นตัวของตัวเองทักษะสังคมและ สังคมข้ามวัฒนธรรมการเป็นผู้สร้างหรือผู้ผลิตภาวะผู้นำและความรับผิดชอบนะครับ นี้ตัวน่าจะออกข้อสอบที่สุดก็คือทักษะของคนในทักษะของคนใน ทศวรรษที่21ที่ทุกคนจะต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตคือ การเรียนรู้ 3R 8C นะครับ 3R ประกอบด้วย อ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็นนะครับนี่ตัวย่อมันจะมี R reading อะไรนี่ <coughs> อ่านไม่ออกนะครับ มันก็จะเป็นมีตัว R อยู่ในนั้นนะครับ มี 3R 1อ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็นนะครับตัวนี้จำเลย 3R อ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น นะครับ ทีนี้ 8C 8C ก็จะ มีอยู่ 8C นะครับ ก็ประกอบไปด้วย ทักษะด้านการคิดอย่างมีวิจารณญาณและทักษะการแก้ปัญหา สีที่2ทักษะด้านการสร้างสรรค์และนวัตกรรม สีที่3ทักษะด้านความเข้าใจความแตกต่างวัฒนธรรม ต่างกระบวนทัศน์ สีที่4ทักษะด้านความร่วมมือการทำงานเป็นทีมและภาวะผู้นำ สีที่5ทักษะด้านการสื่อสารสารสนเทศและรู้เท่าทันสื่อ นะครับ สื่อที่6 ทักษะด้านคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร C ที่ 7มีทักษะอาชีพและทักษะการเรียนรู้ C สุดท้าย compassion มีคุณธรรมมีเมตตากรุณามีระเบียบวินัย นะครับ ข้อใดไม่ใช่วัตกรรมการเรียนรู้ทศวรรษที่ 21 นะครับ อันนี้ก็ C แรกก็คือทักษะด้านความร่วมมือการทำงานเป็นทีมและภาวะผู้นำ C ที่ 2 ก็ ทักษะด้าน การสร้างสรรค์ และนวัตกรรมนะครับอันนี้ก็ทักษะด้านการคิดอย่างมี วิจารณญาณและทักษะการแก้ไขปัญหานะครับ คือมันเป็น 8C นะครับตอนนี้เป็น A ก็คงไม่ใช่ C แล้วนะครับก็คือตัวนี้ก็คือคณิตศาสตร์นะครับ เลขคณิตไม่ใช่นะครับ การจัดการเรียนรู้ที่นักเรียนได้เรียนเนื้อหาและฝึกทักษะโดยมีหัวข้อหลักที่ครูทุกวิชากำหนดร่วมกันเป็นการบูรณาการแบบใด การบูรณาการแบบพหุวิทยาการนะครับอันนี้จะอธิบายที่ อีกเว็บไซต์หนึ่งนะอีก YouTube อีกอันหนึ่งนะครับหลักสูตรนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง สหวิทยาคืออะไรพหุวิทยาคืออะไรนะครับก็คืออยู่ในที่หลักสูตร 14 การจัดบรรยากาศแบบใดที่ทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ที่ดีขึ้น บรรยากาศแห่งความสำเร็จ นะครับ บรรยากาศแห่งความสำเร็จนี่คือการจัดการชั้นเรียนนะครับ ห้องเรียนที่ส่งเสริมบรรยากาศทางจิตใจ ครูและนักเรียนแต่งกายสะอาดเรียบร้อยนะครับ นี่ก็อยู่ที่การจัดการห้องเรียนนะครับ การจัดการห้องเรียน 16 การจัดการนักเรียน การจัดการเรียนรู้ที่นักเรียนได้เรียนเนื้อหาและฝึกทักษะอย่างน้อย2วิชารวมกัน โดยกิจกรรมมีการเชื่อมโยงสัมพันธ์ของทุกวิชาเป็นการบูรณาการแบบสหวิทยานะครับก็คือ2วิชารวมกัน วิชาเดียวแต่เอามารวมกัน หลายๆหน่วยรวมกันก็พหุวิทยา ซิป้าโมเดลนะครับตัว P แรกหมายถึงอะไรนะครับ ทีละตัวเลยนะครับ ตัว P แรกคือ การมีส่วนร่วมทางร่างกายนะครับ ซิป้าโมเดลนะครับเป็นรูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลางนะครับตัวนี้ ก็สำคัญเหมือนกันนะครับออกข้อสอบบ่อยมาก เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลางนะครับ การเรียนแบบซิป้าซึ่งมีความหมายตัวอักษรดังนี้นะครับ C ก็คือ การให้ผู้เรียนสร้างความรู้ด้วยตนเอง การแสวงหาข้อมูล ความเข้าใจนะครับ I การให้ผู้เรียนมีปฏิสัมพันธ์ต่อกัน P ตัวแรกคือการให้ผู้เรียนมีบทบาทส่วนร่วมในการเรียนรู้มากที่สุด P ตัวที่2 process ก็คือการให้ผู้เรียนได้เรียนรู้กระบวนการ ควบคู่ไปกับผลงาน A คือการให้ผู้เรียนได้นำความรู้ไปใช้ในประโยชน์ในชีวิตจริงนะครับนี่ SIPA ขั้นตอนจัดการเรียนการสอนหลักของ SIPA โมเดล ขั้นตอนใดที่ทำให้ผู้เรียน ตรวจสอบความรู้ความเข้าใจด้วยการรับรู้ ข้อมูลย้อนกลับจากผู้อื่น นะครับ ก็มีขั้นแสดงผลงานนะครับมี5ขั้นตอนมี7ขั้นตอนนะครับ SIPA 1การทบทวนความรู้เดิมนะครับ ก็คือขั้นนี้เป็นการดึงความรู้ของผู้เรียนในเรื่องต่างๆในที่เรียนมานะครับดึงความรู้เดิม ขั้นที่2การแสวงหาความรู้ใหม่ ก็คือเป็นการแสวงหาข้อมูลใหม่ที่ผู้เรียนยังไม่มีการ แหล่งเรียนรู้นะครับ ซึ่งครูอาจเตรียมมาให้ก็ได้ตัวนี้นะครับ 3ขั้นการศึกษาทำความเข้าใจ นะครับ ทำความเข้าใจความรู้ใหม่นะครับ โดยเชื่อมโยงกับความรู้เดิม ข้อนี้เป็นขั้นที่ผู้เรียนต้องศึกษาและทำความเข้าใจเกี่ยวกับข้อมูลนะครับ ความรู้ที่มาจากผู้เรียนที่ต้องสร้างความหมายของข้อมูลประสบการณ์ใหม่ๆ โดยกระบวนการต่างๆด้วยตนเองเช่นกระบวนการคิดและกระบวนการกลุ่ม การอธิบายนะครับ 4. แลกเปลี่ยนความรู้ความเข้าใจกับกลุ่ม ขั้นนี้เป็นขั้นที่ผู้เรียนอาศัยกลุ่มเป็นเครื่องมือในการตรวจสอบความรู้ความเข้าใจของตนเอง รวมถึงขยายความรู้ความเข้าใจของตนแก่ผู้อื่น การสรุปและจัดระเบียบ ความรู้นะครับขั้นที่5ขั้นนี้เป็นขั้นสรุปความรู้ที่ได้ทั้งหมด และข้อที่6คือขั้นปฏิบัติหรือการแสดงผลงาน นะครับ หากข้อมูลรู้ความรู้ที่ได้มาไม่มีการปฏิบัติขั้นนี้เป็นขั้นที่ช่วยให้ผู้เรียนได้มีโอกาสแสดงผลงานการสร้างความรู้ตัวเองให้กับผู้อื่นรับรู้นะครับ จึงจะตอบ ข้อนี้เลยตอบ การแสดงผลงานนะครับต่อไปขั้นสุดท้ายคือขั้นประยุกต์ใช้ความรู้นะครับข้อนี้ก็ถามว่า ตรวจสอบความรู้ด้วยการได้รับรู้ข้อย้อนกลับของผู้อื่นนะครับก็คือ ขั้นแสดงผลงานนะครับ ต้อง รู้เรื่องเกี่ยวกับ SIPA โมเดลทั้งหมดนะครับ 9. การจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญแบบใดผู้เรียนค้นพบองค์ความรู้ใหม่ด้วยตนเอง นะครับองค์รู้จัก ผู้ที่ได้ค้นพบองค์ความรู้ใหม่ด้วยตนเองนะครับ ข้อแรกนะครับเป็นกิจกรรมที่ผู้เรียนเรียนรู้จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ Research นั่นมัน สองอันที่สองนะครับ คือการเรียนการสอนแบบเรียนรู้จากกลุ่ม นะครับ Contrast 3การเรียนด้วยโปรแกรมต่างๆในรายวิชานะครับ 4กระบวนการการสอนที่เน้นให้ผู้เรียนเป็นมีส่วนร่วม นะครับ ได้องค์ความรู้ใหม่ก็คือต้องเรียนรู้จากกลุ่มนะครับ นี่ความหมายของแต่ละตัวนะครับ 4ตัวนี้ก็คือกคคง ข้อ20 PBL คืออะไรนะครับ การจัดการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐานนะครับ Problem Based Learning นะครับ ตัวย่อของ PBL นะครับ ก็คือ Problem Based Learning นะครับ ตัวนี้นะครับ Project Based ตัวนี้ อันนี้22 ขั้นตอนสำคัญที่สุดของการสอนแบบวิทยาศาสตร์คืออะไร วิทยาศาสตร์ก็คือการกำหนดปัญหา นะครับ เราสร้างปัญหามาก่อนนะครับ จึงจะทำอะไรได้ ถ้าเราไม่กำหนดปัญหามานี่ เราก็ตั้งสมมติฐานไม่ได้ ว่าปัญหาที่เราแก้นี่จะได้ไม่ได้นะครับ ในการจัดการเรียนรู้แบบ PBL ครูมีบทบาทอย่างไร กระตุ้นผู้เรียนนะครับ คือให้ปัญหาเสร็จปุ๊บเราก็ให้ครูกระตุ้นผู้เรียนนะครับ การจัดการเรียนรู้แบบ Project Based Learning นะครับ โครงการ เป็นเอาตัวโครงการ นะครับ เป็นการ บูรณาการแบบใด บูรณาการแบบข้ามสาขาวิชานะครับ ก็คือเอามา หลายวิชามาก Project Based Learning นี่ โครงการเป็นหลัก เป็นฐาน 25 ข้อผลจากการสอนโดยยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลางคือข้อใด ผู้เรียนกล้าแสดงออกนะครับ 26 ข้อใดไม่ใช่ลักษณะของการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เน้นการท่องจำนะครับ ไม่ใช่ผู้เรียนเป็นสำคัญนะครับ ถ้าผู้เรียนเป็นสำคัญก็ต้อง สนับสนุนนะครับ มีการเชื่อมโยงสิ่ง ที่เรียนสังคมประยุกต์ให้ใช้ได้ ให้ผู้เรียนสามารถแสวงหาความรู้เองได้นะครับ ผู้เรียนเป็นสำคัญ 27 ในระบบการเรียนการสอนข้อใดหมายถึง Input ครูนะครับ ครู Output คือ เด็กนะครับ ส่วน Process คือกระบวนการเรียนการสอนนะครับ การจัดการเรียน การจัดการเรียนรู้ต้องคำนึงถึงสิ่งใดมากที่สุด คือผู้เรียนเป็นสำคัญนะครับ ครูประวิทย์ยึดนาฬิกานักเรียนที่เล่นในระหว่างการเรียนและคืนเมื่อหมดชั่วโมง การกระทำของครูประวิทย์ตรงกับข้อใด การลงโทษทางลบนะครับ นี่การลงโทษทางลบนะครับ30ครูประยุทธ์ให้นักเรียนที่ไม่ทำการบ้านส่งคัดไทยเพิ่ม20หน้า การกระทำของครูประยุทธ์ตรงกับข้อใด อันนี้การลงโทษทางบวกนะครับ กระบวนการการเรียนรู้ที่ดีต้องมีลักษณะอย่างไร มีวิธีการหลากหลาย กระบวนการเรียนรู้ที่ดีนะครับ ต้องมีวิธีการหลากหลาย สิ่งที่นำไปใช้ในการจัดทำหน่วยการเรียนรู้คือข้อใด ตัวชี้วัดนะครับ ในการจัดทำหน่วยการเรียนรู้นะครับ ตัวชี้วัดนะครับ Learning by doing นะครับ เป็นการเรียนรู้ด้วยวิธีใดนะครับ เป็นการทดลองนะครับ Learning by doing เป็นการทดลอง การเรียนท่ามกลางการปฏิบัตินะครับ คือการทดลอง คือปฏิบัติแล้วเกิดแนวความคิดใหม่ ประสบการณ์ที่เกิดจากช่วงเวลาปฏิบัติกิจกรรมมี4ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนที่1นะครับ หมายถึงการสำรวจค้นคว้าหาขั้นตอนต่างๆนะครับ ขั้นตอนที่2คือการทดลองนะครับ พอเราเริ่มค้นคว้าแล้วเราก็จะมาทดลองอีก คือการทดลองที่ทำให้เกิดการปรับความแตกต่าง ขั้นตอนที่3คือ learning by doing ก็คือการเรียนรู้จากการกระทำนะครับ ขั้นนี้เป็นการลงมือปฏิบัติกิจกรรมอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือการได้สัมผัสกับสิ่งแวดล้อมที่มีความหมายต่อตนเอง การปรับการแตกต่างนะครับ สุดท้าย doing by learning ก็คือการทำเพื่อที่จะให้เกิดการเรียนรู้ขั้นตอนนี้จะต้องผ่านขั้นตอนทั้ง3จนประจักษ์แก่ใจตนเองว่าได้ลงมือปฏิบัติกิจกรรมอย่างใดอย่างหนึ่ง ได้ปฏิบัติสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมความหมายนั้นนะครับ คือต้องทำทุกอย่างแล้วจึงจะ doing นะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นหลักการสอนที่เน้นการคิดวิเคราะห์ และการจัดการเรียนรู้เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนะครับ ออกข้อสอบแน่นอนแต่ไม่รู้ว่ามีกี่ข้อ แต่ในนี้มันเป็นหัวข้อแรกในภาคขอเลยนะครับงั้นขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีครับ